คุณรู้ว่ารถแรงไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องพ่นควันดำขนาดนี้ก็ได้
เอาสร้างกันเข้าไปพี่ครับแต่ไม่ป้องกันฝุ่นเลยเคยใส่ใจกันบ้างไหมเนี่ย
หนูนึกว่าหิมะตกเต็มบ้านหมดเลยเผาหญ้าเผาไร่แถมเผานาอีกโถ่
เสร็จแล้วเป็นไงครับหาหน้ากากกันให้ควักแล้วก็ไม่สบายเป็นโรคทางเดินหายใจกันทั้งเมืองไม่ต้องถามหาว่าใครทำแต่มาเริ่มที่ตัวเราปัญหาฝุ่นละอองมลพิษในอากาศป้องกันได้เพราะอากาศดีๆสร้างได้จากเราทุกคน
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิงเพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลกระป๋องสีทองเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย เตรียมกลับมาพบกับสองคนข่าวที่คนไทยคุ้นเคยต้นแบบการเล่าข่าวที่ย่อยได้ง่ายได้อรรถรสครบประเด็นที่คนไทยต้องรู้กนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์ในรายการเช้าข่าวเข้มเข้มกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เริ่ม หนึ่งกุมภาพันธ์นี้
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราพบกันวันแรกของเดือนใหม่ครับเดือนมีนาคม นั่นก็หมายความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับนั่นก็คือการรัฐประหารยึดอำนาจโดยพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยนะฮะก็เกิดขึ้นผ่านมาครบหนึ่งเดือนแล้วครับปรากฏว่าหนึ่งเดือนผ่านไป เราเห็นอาเซียน กำลังใช้ความพยายามทางการทูตอย่างหนักเลยครับในการหาทางออก ให้กับวิกฤตในเมียนมาโดยเฉพาะประเทศที่ตอนนี้เนี่ยพยายามแสดงบทบาทสำคัญ อย่างอินโดนีเซียนะครับที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียนางเรตโนมาซูดีเนี่ยก็เดินสายอย่างหนักทัวร์อาเซียนเลยครับเดินทางไปหลายประเทศตั้งแต่ประเทศที่เป็นอาเซียนในปีนี้นั่นก็คือบรูไน เดินทางมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับที่ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเมียนมามีอาณาเขตพรมแดนติดต่อกัน ยาวนับพันกิโลเมตรแล้วก็จริงๆเนี่ย รัฐมนตรีของอินโดนีเซียก็เกือบจะเดินทางไปที่เมืองย่างกุ้งของเมียนมาด้วยซ้ำแต่ว่าก็ไม่ได้ไปนะครับหลังจากที่มีข่าวรายงานออกมาแล้วก็โดนกระแสกดดันจากนานาชาตินะฮะว่า อินโดนีเซียเนี่ยจะกลายเป็นประเทศแรกของโลกหรือเปล่าที่ออกมารับรองความชอบธรรมของรัฐบาลทหารนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคณะมนตรีการปกครองแห่งรัฐนะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หวยก็เลยมาออกที่เมืองไทยนะครับที่ไทยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นประเทศคนกลางนะฮะให้รัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาคนใหม่ที่รัฐบาลทหารตั้งขึ้นกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซีย มาพบกันสามฝ่ายนะครับมาพบกันแบบไตรภาคีโดยมีรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย นั่งอยู่ตรงกลางภาพนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นข่าวเกรียวกราวกันไป อันนี้คือความพยายามทางการทูตของอาเซียนที่จะหาทางออกอย่างสันติวิธี แล้วก็ในรูปแบบของอาเซียนเวมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันครับท่านผู้ฟัง สถานการณ์ในเมียนมา ยังคงคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าตัวพลเอกมินอองหล่ายจะออกมายืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่นั้นใช้ความอดทนอดกลั้น มากที่สุดแล้วกับผู้ชุมนุมแล้วก็จะพยายามใช้กำลังใช้อาวุธ ในการจัดการผู้ชุมนุม แบบน้อยที่สุด ปรากฏว่า ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งเดือน ผู้ชุมนุมครับยังคงออกมารวมตัวกันทุกวันทุกวันแต่ฝ่ายความมั่นคง ดูจะหมดความอดทนลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมา เห็นได้ชัดเจนครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เริ่มไม่ทนแล้วนะฮะแล้วก็มีการใช้มาตรการที่ยกระดับความรุนแรงมากขึ้น นอกจากตำรวจแล้วตอนนี้เราเริ่มเห็น ทหารนะครับของกองทัพ มาร่วมกับตำรวจในการจัดการกับผู้ชุมนุมแล้ว ก็ปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับปกติเนี่ย การชุมนุมจะต้องเริ่มขึ้นก่อนช่วง สายๆบ้างช่วงเที่ยงเที่ยงบ้างบ่ายๆบ้างแล้วก็ยาวไปจนถึงช่วงเย็นช่วงค่ำ การสลายการชุมนุม ในที่ผ่านมานะครับก็มักจะเกิดขึ้น ในช่วงเย็นช่วงค่ำเป็นต้นไป หรืออย่างเร็วก็ช่วงบ่ายแต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพอผู้ชุมนุมเริ่มปรากฏตัวกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่เมืองย่างกุ้งเนี่ยนะฮะ ในช่วงสายๆ เจ้าหน้าที่ก็ใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุม แล้วก็จับกุมทันทีนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เนี่ย มีรายงานว่าเป็นวันที่นองเลือดที่สุด ในรอบหนึ่งเดือนนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารครับ ครบรอบหนึ่งเดือนด้วยวันที่นองเลือดที่สุด เพราะเมื่อวานนี้มีรายงานการใช้กระสุนจริงในหลากหลายพื้นที่หลากหลายเมืองทั้งเมืองขนาดเล็กเมืองขนาดใหญ่ จนกระทั่ง มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดคนครับ สิบแปดคนนี้ต้องย้ำกันอีกสักทีว่าเป็นผู้เสียชีวิต ในวันเดียวเท่านั้น คนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีผู้เสียชีวิตสิบแปดคน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสามสิบคนด้วยกัน เท่ากับว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดนับตั้งแต่วันแรก มาจนถึงปัจจุบัน ผู้ชุมนุมที่เสียชีวิตที่มีข้อมูลได้รับการยืนยันแล้วเนี่ยนะฮะ จนถึงตอนนี้ มี ยี่สิบเอ็ดคน เมื่อวานนี้สิบแปดก่อนหน้านี้อย่างน้อยสามคน ตัวเลขจริงๆอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้แต่สิบแปดคนแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงแล้วก็นองเลือดที่สุดแล้วนะครับในขณะที่ฝั่งของกองทัพเองก็อ้างเหมือนกันว่าฝ่ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ไป ดูแลเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การชุมนุมก็มีผู้ที่เสียชีวิตไปหนึ่งนายเหมือนกันนะครับทีนี้ฮะพามาดู สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั่วเมียนมาเมื่อวานนี้นะครับ เริ่มต้นจากที่เมืองย่างกุ้งนะฮะเมืองที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีสถานการณ์การชุมนุมที่น่าจะเรียกว่าตึงเครียดที่สุด เจ้าหน้าที่ครับทั้งตำรวจทั้งทหารก็ใช้ อาวุธ หลากหลายนะฮะมีตั้งแต่ ระเบิดเสียงระเบิดแสงที่ทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็ทำให้เกิดอาการตกใจมีการใช้แก๊สน้ำตา กระสุนยาง กระสุนจริงยิงขึ้นฟ้า ก็ยังไม่สามารถทำให้ผู้ชุมนุมนั้น แตกกระจายกันไปคนละทิศคนละทางได้ยังสลายการชุมนุมไม่สำเร็จสุดท้ายเลยเนี่ยนะฮะก็เลยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ มีการใช้กระสุนจริง รายงานเบื้องต้นบอกว่าที่เฉพาะเมืองย่างกุ้งเมื่อวานนี้ มีผู้เสียชีวิตห้าคนด้วยกันครับ หนึ่งในนั้นเสียชีวิต หลังจากถูกยิงด้วยกระสุนจริงเข้าที่หน้าอก แล้วก็บาดเจ็บสาหัสก่อนนะครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นอกจากนี้มีอีกหนึ่งรายเสียชีวิต หลังจากถูกยิงเข้าที่ดวงตา อีกรายหนึ่งอันนี้น่าสนใจครับท่านผู้ฟัง เป็นครูโรงเรียนมัธยม เสียชีวิตไม่ได้เพราะว่าโดนกระสุนจริงของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด แต่เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวาย หลังจากเจอกับ แรงระเบิดของ เอ่อระเบิด เสียงระเบิดแสงที่ทำให้เกิดการตกใจอย่างที่บอกไปนะครับแต่สำหรับคุณครูท่านนี้คือถึงกับช็อก หัวใจวาย แล้วก็เสียชีวิตกันเลยทีเดียวครับ มีรายงานด้วยนะฮะว่าเมื่อวานนี้ที่ย่างกุ้งนะครับ ที่โรงเรียนแพทย์ มีนักเรียนแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นั่นเนี่ยออกมาร่วมกันชุมนุมนะครับในกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่าพันธมิตรเสื้อกาว นะฮะก็มีการใช้เนี่ยแหละฮะไอตัวระเบิดที่ทำให้เกิดการตกใจเนี่ยนะครับบริเวณด้านนอกของโรงเรียนแพทย์เหมือนกันแล้วก็จนถึงตอนนี้ มี นักเรียนแพทย์แล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับที่แห่งนี้ถูกจับไปแล้วมากกว่าห้าสิบคน อันนี้เฉพาะที่ย่างกุ้งนะฮะยังมีรายงานสถานการณ์ที่เมืองอื่นเข้ามาก็นองเลือดไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองทวาย ทางตอนใต้ของประเทศนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามคนบางรายงานข่าวบอกว่าอาจจะมากถึงห้าคนที่เมืองมันดาเลครับที่เมืองมันดาเลนะฮะซึ่งเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของเมียนมา มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองคน หนึ่งในนั้นเสียชีวิตขณะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่เลยนะครับโดยที่ ทางกระสุนเนี่ยนะฮะได้เจาะเข้าไปที่หมวกกันน็อก ของชายคนนี้นะครับแล้วก็ ล้มลง จากรถมอเตอร์ไซค์หมดสติแล้วก็เสียชีวิต ในทันทีนะฮะทำให้หลายคนนึกไปถึงผู้เสียชีวิตรายแรกของการชุมนุมที่เมียนมานี้นะครับซึ่งก็คือหญิงที่มีอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี นะที่เสียชีวิตในกรุงเนปิดอร์นะครับเป็นคนแรก แล้วก็ถูกยิงเนี่ย กระสุนซึ่งเป็นกระสุนจริง เจาะเข้าที่ศีรษะทะลุหมวกกันน็อกเช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันดาเลนะครับอันนี้คือผู้เสียชีวิตในขณะที่ผู้ ถูกจับกุมนะครับ ก็แบ่งเป็นสองวันด้วยกันวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสำหรับวันเสาร์ มีข้อมูลจากสถานีโทรทัศน์ของ รัฐบาลเมียนมานะครับ เอ็ม อาร์ ที วี บอกว่าเฉพาะวันเสาร์วันเดียว มีผู้ที่ถูกจับกุมเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุม อย่างน้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนในขณะที่เมื่อวานนี้ครับอันนี้น่าตกใจ เมื่อวานนี้วันเดียวรายงานข่าวเบื้องต้นบอกว่าน่าจะมีผู้ถูกจับกุม มากกว่า หนึ่งพัน คนครับ นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ถ้าเกิดรายงานข่าวตรงตามนี้จริงๆทางรัฐบาลยืนยันจริงๆก็จะถือเป็นตัวเลขที่ทำสถิติ มากที่สุดเลยนะครับวันเดียว กวาดล้างจับกุมกันเป็นพันคน หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีชาวต่างชาติด้วยนะครับใน ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับชื่อว่านายยูกิ คิตาซุมินะครับเขาเป็น สื่อมวลชนชาวญี่ปุ่นครับซึ่งเป็นฟรีแลนซ์แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็น ผู้สื่อข่าวให้กับ หนังสือพิมพ์นะครับธุรกิจของญี่ปุ่นที่ชื่อว่านิเคอิ Business Daily นะครับถือว่าเป็นนักข่าวต่างชาติคนแรกที่ถูกควบคุมตัวนับตั้งแต่เกิดการยึดอำนาจนะครับส่วนนักข่าวที่เป็นคนเมียนมาในท้องถิ่นอันนี้มีรายงานข่าวถูกควบคุมตัวอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าถ้านับเฉพาะว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะก็จะถือเป็น คนที่สองครับ เป็นคนที่สอง ต่อจากอาจารย์ชอนเทอร์เนลนะครับซึ่งเป็น นักวิชาการชาวออสเตรเลียแล้วก็ช่วงหลังมานี้มาเป็นที่ปรึกษาในการปฏิรูปเศรษฐกิจให้กับนางองซานซูจีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนใกล้ชิดกับซูจีถูกจับกุมเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ชายชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็จะถือเป็นคนที่สอง ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเองเบื้องต้นก็ไม่ได้มีการยืนยันข่าวนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบเป็นทางการนะครับบอกแค่ว่า รับทราบข่าวว่ามีชายสัญชาติญี่ปุ่นอายุประมาณสักสี่สิบกว่าปี ถูกจับกุมโดยตำรวจที่ย่างกุ้งแล้วก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรแม้กระทั่งชื่อเสียงเรียงนามนะครับเอาละฮะหลังจากเหตุการณ์นองเลือดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็เราก็จะได้เห็นนะครับแรงกดดันจากนานาชาติโดยเฉพาะชาติตะวันตกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ถือเป็น บททดสอบใหญ่บททดสอบแรกของประธานาธิบดีโจไบเดนในเวทีโลกนะครับ สถานทูตสหรัฐในเมียนมาก็ได้ออกแถลงการต่อเนื่องนะครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ โดยสหรัฐเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกใจสลายครับที่ได้เห็นการสูญเสียชีวิตไปเป็นจำนวนคนมากขนาดนี้ บอกว่าประชาชนเองเนี่ยไม่ควรจะต้องมาเจอกับความรุนแรงแบบนี้ เพียงเพราะแค่การแสดงความคิดเห็นซึ่ง เป็นการคัดค้านหรือว่าต่อต้าน การรัฐประหารโดยกองทัพนะฮะการใช้วิธีการรุนแรงแบบนี้ในการพุ่งเป้าเจาะจง คนที่เป็นพลเรือนเนี่ยนะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่สหรัฐใช้คำนี้เลยนะฮะใช้คำว่าน่ารังเกียจเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็ถือเป็นถ้อยคำที่รุนแรงนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อแนวทางทางการทูตนะครับหรือว่าการ ขึ้นบัญชีดำการคว่ำบาตรจริงๆของสหรัฐเนี่ยจะทำอะไร ได้มากกว่านี้หรือเปล่านะที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นสหรัฐขึ้นบัญชีดำตัวของพลเอกมินอองไลน์คนใกล้ชิด คนที่อยู่ในรัฐบาลทหารชุดใหม่ แต่ก็จะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมอันนี้ก็ น่าจับตากันต่อไปนะครับว่านอกเหนือจากถ้อยคำที่ ใช้รุนแรงแล้วเนี่ยมาตรการในทางปฏิบัติจริงๆ จะแรงเหมือนคำพูดหรือเปล่านะครับในขณะที่ อินโดนีเซียครับอินโดนีเซียก็ออกแถลงการเหมือนกันหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้บอกว่ามีความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งอินโดนีเซียก็แน่นอนนะครับอย่างที่เล่าไปต้นรายการบอกว่าเป็น ประเทศอาเซียนที่ตอนนี้เนี่ยพยายามแสดงบทบาทนำเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ในเรื่องนี้นะครับก็ อินโดนีเซียก็ไม่พ้นครับต้องออกแถลงการมาแสดงความวิตกกังวลสักหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะฮะพูดถึงเรื่องการทูตแล้ว ถ้าผู้ฟังหลายท่านเนี่ยอาจจะได้เห็นแล้วครับเป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์มากพอสมควร เป็นการประชุมสมัชชาใหญ่ ของสหประชาชาตินะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาครับก็มีการประชุมกันหนึ่งในวาระก็คือเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมานี่แหละครับภาพที่คนแชร์กันเยอะเลยก็คือการกล่าวถ้อยแถลงของ ทางเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำสหประชาชาตินะครับนายจอโมตุนซึ่งเขาเนี่ยเป็นทูต เมียนมาประจำ ยู เอ็น มานานแล้วนะครับคือตั้งแต่สมัยขององซานซูจีไม่ได้เพิ่งมาเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเขาคือคนที่ ซูจีแต่งตั้งขึ้นทีนี้ ไม่ได้มีการพูดอย่างเดียว ตัวของทูตเมียนมาที่ชื่อว่าจอโมตุนเนี่ยนะครับ ทั้งพูดภาษาอังกฤษทั้งพูดภาษาเมียนมาที่สำคัญตอนท้ายเนี่ยเหมือนกับ มีอารมณ์ร่วมพูดแบบเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้แล้วก็ชูสามนิ้ว กลางที่ประชุม ยู เอ็น พูดจบปุ๊บ ก็มีเสียงปรบมือจากบรรดานักการทูตที่มาจากประเทศ โลกตะวันตกทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็ปรบมือชื่นชม คือเนื้อหาสาระใจความหลักๆของ ทูตเมียนมาคนนี้นะครับที่สร้างกระแสไปทั่วโลกก็คือว่าเขาบอกเลยว่าที่เขาพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นการพูดในนามตัวแทนของรัฐบาลนางองซานซูจีไม่ใช่รัฐบาลชุดใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากการยึดอำนาจ แล้วก็มีการขอให้ทาง ยู เอ็น เนี่ยนะฮะ ใช้ทุกวิถีทางเท่าที่จะเป็นไปได้ในการ ออก action ในการมีมาตรการต่างๆต่อต้าน กองทัพของเมียนมา แล้วก็ให้ความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงกับประชาชนชาวเมียนมา ทางทูตเมียนมาบอกอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยต้องการให้ประชาคมโลกร่วมกันออกมาตรการที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อยุติการรัฐประหารในเมียนมาสักทีแล้วก็ยุติการกดขี่ประชาชนผู้บริสุทธิ์และนำประชาธิปไตยกลับคืนมา อันนี้คือถ้อยแถลงประมาณนี้นะครับที่ไปพูดในเวที ยู เอ็น แน่นอนครับคนที่เป็นนักการทูตเบอร์ต้นๆของ ประเทศเมียนมาเนี่ยอย่างทูตประจำ ยู เอ็น ไปพูดขัดกับ กองทัพเมียนมาขนาดนี้ นะแน่นอนครับว่าก็ต้องมีมาตรการลงโทษตามมา พูดวันศุกร์ พอวันเสาร์ปั๊บเนี่ยนะฮะ ทางสถานีโทรทัศน์ทางการของเมียนมาก็ออกประกาศทันทีนะครับว่าให้ทูตคนนี้ที่ชื่อว่าจอโมตุนเนี่ย นะฮะออกจากตำแหน่งโดยทันทีเนื่องจาก เป็นคนที่ทรยศประเทศนี่นะครับแล้วก็ใช้อำนาจในฐานะที่เป็นเอกอัครราชทูตแบบไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาเองเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ที่ ยู เอ็น ครับมีการออกประกาศล่าสุด เรียกเอกอัครราชทูตเมียนมาที่ประจำการอยู่ตามสถานทูตในหลายประเทศรายงานข่าวไม่ได้บอกนะครับว่าที่ประเทศไหนบ้างแต่หลายคน เรียกให้เดินทางกลับประเทศเป็นการด่วนแสดงให้เห็นอะไรบ้างแสดงให้เห็นว่า ตอนนี้นักการทูตเมียนมาที่อยู่ทั่วโลก คงมีจำนวนไม่น้อยครับที่ก็เป็นคนที่ฝักใฝ่หรือว่าสนับสนุนตัวของนางองซานซูจีและพรรค เอ็น แอล ดี แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของกองทัพอาจจะมีการใช้ทุกวิถีทางในตำแหน่งของตัวเองในการเคลื่อนไหวทางการทูตเพื่อเรียกร้องให้นานาชาติกดดันกองทัพหรือไม่ คือพูดง่ายๆตอนนี้ ทางกองทัพเมียนมา ที่ยึดอำนาจเนี่ยนะครับคงจะไม่ไว้ใจ นักการทูตหลายๆคนที่ซูจีแต่งตั้ง คงจะระแคะระคายอะไรบางอย่างว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ก็เลยมีการเรียก ทูตหลายคนให้กลับประเทศโดยด่วนอาจจะมีการไล่ออกอาจจะมีการปลดจากตำแหน่งไหมก็ต้องติดตามกันต่อนะครับอย่างไรก็ตามในกรณีของท่านทูต ของเมียนมาที่ ยู เอ็น เนี่ยนะครับคนนี้เนี่ยต่อให้รัฐบาลทหารชุดใหม่ จะมีการประกาศออกมาทางทีวีของทางการแล้วว่าปลดออกจากตำแหน่งบอกว่าเป็นคนที่ทรยศประเทศ แต่มีข้อที่น่าสังเกตตรงนี้ครับ ที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติยังไม่ได้มีการรับรองอะไรใดๆทั้งสิ้น นะสำหรับรัฐบาลทหารชุดใหม่เพราะฉะนั้นในเมื่อ ยู เอ็น เอง ยังไม่ได้มีมติหรือว่าให้ความชอบธรรม กับรัฐบาลทหารเมียนมา แล้วคำสั่ง ปลดทูตคนนี้ของเมียนมาออกจากตำแหน่ง จะถือเป็นคำสั่งที่ชอบธรรมด้วยหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อไปประกอบกับการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของโฆษก เลขา ยู เอ็น นะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางเลขา ยู เอ็น นายอันโตนิโอ กูเตเรสก็ยังไม่ได้รับ นะฮะการสื่อสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอกอัครราชทูตใดๆต่อสำนักงานใหญ่สหประชาชาติที่นครนิวยอร์กเพราะฉะนั้น นายจอโมตุนเนี่ยก็ยังคงถือเป็นทูตอยู่ ยังไม่ได้ถูกปลดแต่อย่างใดนี่นะฮะกลายเป็นว่าพอเมียนมารัฐบาลทหารปลดที่ ยู เอ็น บอกว่ายังไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้นยังถือเป็นทูตอยู่เรายังให้ความชอบธรรมยังไม่ถูกปลดคนละเรื่องกันเลยนะฮะแล้วมีสำนักข่าว พยายามติดต่อสัมภาษณ์ ไปยังท่านทูตเมียนมาคนนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะบอกว่านี่คือการต่อสู้กับการยึดอำนาจของเขาและเขาก็จะต่อสู้แบบนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำถามก็คือหลังจากนี้ครับถ้าเกิดมีการ เสนอชื่อคนใหม่จริงๆเนี่ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นในเวทีที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ ถ้าเกิดรัฐบาลทหารเมียนมาเสนอคนใหม่คนมาขึ้นมาสักคนหนึ่งนะชื่อหนึ่งส่งมาที่นิวยอร์กบอกว่าคนนี้ต่างหากคือ ทูตเมียนมาประจำ ยู เอ็น คนใหม่แล้วคนเก่าเนี่ยปลดไปซะ สุดท้ายอาจจะต้องมาวัดกันตรงนี้ฮะอาจจะต้องมาวัดกันที่การลงมติของบรรดาสมาชิก ยู เอ็น ทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ ว่าจะรับรอง คนไหนให้เป็นตัวแทนอันชอบธรรมของประเทศเมียนมาก็เป็นไปได้ อันนี้เนี่ยก็คงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทางการทูตตามมาอย่างแน่นอนนะครับถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีอะไร ในลักษณะคล้ายๆกันไหมก็อาจจะเคยมีนะฮะอย่างย้อนกลับไปตอนปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าเกือบๆสิบปีที่แล้ว มีประเด็นเกี่ยวกับประเทศลิเบียครับประเทศลิเบียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชาติที่เจอกับกระแสอาหรับสปริงนะครับมีสงครามกลางเมืองมีม็อบโค่นล้มรัฐบาลตอนนั้นก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองเลยสำหรับลิเบียนะครับก็โค่นล้มรัฐบาลของกาดาฟีแล้วหลังจากนั้นกลุ่มกบฏเนี่ยก็สามารถตั้งเป็นรัฐบาลรักษาการขึ้นมาได้นะครับก็มีการส่ง ตัวบุคคลนะฮะมาเป็นทูตคนใหม่ประจำ ลิเบียที่ ยู เอ็น นะครับก็ปรากฏว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางบรรดาประเทศมหาอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐรัสเซียจีน ยู เอ็น ต่างก็ ทางเอ่อ อี ยู ด้วยเนี่ยนะฮะก็รับรองนะให้เอ่อคนใหม่เนี่ยเป็นทูตอย่างเป็นทางการคนใหม่ของลิเบียนะฮะก็เลยทำให้สุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวนักการทูตเกิดขึ้น ที่เมียนมาเองก็อาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกันหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ย ทั่วโลกเองเริ่มมีแรงกดดันเมียนมามากขึ้นมากขึ้นไหนจะ World Bank นะครับ World Bank ที่ ก็มีการประกาศระงับการช่วยเหลือทางการเงินนะฮะเกี่ยวกับโครงการพัฒนาต่างๆในเมียนมาถ้าเกิดมีคำร้องขอตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นยังคงให้อยู่แต่ก็จะมีการ จับตานะครับแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์ต่างๆมากขึ้นนะครับว่ามีการเอาเงินที่ World Bank ให้เนี่ยไป ใช้ ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ตามความต้องการที่ขอมาตั้งแต่แรกหรือไม่นะครับก็ถือว่า ทาง World Bank เองซึ่งชัดเจนนะครับว่าสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ที่ มีอิทธิพลสูงที่สุดขององค์กรนี้ก็มีการส่งสัญญาณนะครับระงับเงินช่วยเหลือที่อาจจะมากระดับหมื่นล้านบาทก็เป็นไปได้เพราะว่าเฉพาะปีที่แล้วนะครับ World Bank ได้ อนุมัติเงินช่วยเหลือทั้งเงินให้เปล่าทั้งเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะครับกับเมียนมาถึงสามร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ระดับหมื่นล้านบาทนะครับที่ให้เมียนมาเนี่ยไปฟื้นฟูประเทศจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ไหนจะประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานข่าวร่ำๆมาเหมือนกันว่าจะระงับแผนการ ช่วยเหลือเรื่องของการ งบประมาณการพัฒนาเนี่ยให้กับเมียนมาแต่รัฐบาลญี่ปุ่นรายงานข่าววงในบอกนะครับว่าจะยังไม่ใช้คำว่าเป็นการคว่ำบาตรแค่ระงับเงินช่วยเหลือไปก่อนเพื่อ จูงใจให้รัฐบาลทหารเมียนมาชุดใหม่ มีการเจรจากับฝ่ายของนางซูจีเนี่ยอย่างสันติวิธีนะครับเอาละครับเรื่องเมียนมาคงจะไม่จบง่ายๆหนึ่งเดือนแล้วแต่สถานการณ์ยิ่งรุนแรงนองเลือดขนาดนี้จับตากันต่อครับอย่างเร็วที่สุดอาจจะวันพรุ่งนี้น่าจะมีการประชุมกันนัดพิเศษครับเป็นการประชุมทางไกลผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนจับตาว่าคนที่จะมาเข้าร่วมเนี่ยจะมีเก้าประเทศหรือว่าสิบประเทศรวมไปถึงซูจีเองนะครับวันนี้เองนะจริงๆวันนี้เลยที่เธอนั้นจะต้องมาขึ้นศาลนัดล่าสุดแต่จะมาปรากฏตัวด้วยตัวเองหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ในเช้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สาระน่ารู้
ปานสตรอเบอรี่ ชื่อเรียกแสนจะน่ารัก แต่รู้หรือไม่คะว่า ปานสตรอเบอรี่นั้นเป็นโรคเนื้องอกหลอด